สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับค่ำมาแลงมากะหาแนวกินครับพี่น้อง ตลาดกะบ่เป็นคนหลายปานใดครับพี่น้อง หรือก็ว่าเพิ่นกลับบ้านปีใหม่เพิ่นบ่ทันได้มาขายของพี่น้อง มีของเล็กๆน้อยๆครับมีออเจาะแอะแจะครับ เบิ่งไปตามสายทางตลาดก็เป็นห้องว่างๆก็เป็นพื้นที่ว่างๆอยู่ครับเนาะโต๊ะเตียงที่ขายของก็เป็นบ่ค่อยมีคนหลายปานใดครับมื้อนี้ยังเงียบๆอยู่ครับ ได้แกงบัวมื้อนี้ครับพี่น้อง กี่แกแกงป่าอีสานบ้านนาใส่บัวแดงแซ่บๆครับพี่น้อง มัดละสิบบาทครับพี่น้องก็ไปหามาเรียบร้อยแล้วล่ะไปอยู่บ้านก็พอที่หาได้อยู่ดีครับบัวก็มาแกงอะเนาะแต่ว่าขันมาอยู่ทางหม่องเฮ็ดงานแล้วปัญหายากแล้วพี่น้องถ้าซื้อเอาเท่านั้นล่ะครับพี่น้องบ้านนี้ได้ผักอีตูบัวแดงต้นหอมมากครับพี่น้องบักพริกผมก็หยุมลงใส่แปดสิบก็หน่วยบุหรอครับพี่น้องจะตำแหลกไหลเด้อครับเด้อตำบ่ให้มันเป็นแตกออกเป็นตอน เปลือไปเลยจักหน้อยครับพี่น้องแกงแกงครับมื้อนี้แกงแกงปลาใช้สายบัวแดงอีสานบ้านๆครับเนาะ ก็เติมน้ำลงไปตามความปริมาณที่เราต้องการล่ะครับจะแต่ว่าจะให้มันล้นออกหม้อเท่านั้นล่ะครับนั่นตะไคร้สามหัวครับน้ำปลาร้าผมสิใส่อยู่สามทัพพีนะครับเด้อบุ้ยหาเด็ดผักอีตูผักอีตูก็งามงามครับพี่น้องเนาะ จะเป็นเพิ่นปลูกได้ดีจะเป็นเพิ่นปลูกงามให้ดอกก็งามครับพี่น้องผมสิเลือกเอามีมีดอกจังน้อยครับมีดอกมันยังสิหอมครับ มีดอกมันยังสิส่งพลังความหอมครับพี่น้องโคเล ครับบัดนี้น้ำปลาร้าของเราโคเลมื้อนี้ใส่เตาถ่านดิครับมื้อนี้ คนเอาถ่าน <laughs> ปลาก็มาจากบ้านครับพี่น้องปลาแม่เพิ่นเอาไว้ให้มาจากบ้าน หั่นมาเรียบร้อยครับพี่น้องปลาคอนาครับเพิ่นไปสาปลามาเพิ่นเอามาให้ครับพี่น้องนี่งามงามครับนี่เฮ็ดอยู่หน้าห้องนี่ล่ะครับมื้อนี้ปุ่นนะครับพี่น้องใส่เตาถ่านอย่างดีเลยผงชูรสว่าเป็นหนึ่งทัพพีพุ่นละ น้ำปลาว่าเป็นสองทัพพีพุ่นละครับเห็นจังซี่ครับนี่ครับมันจังแซ่บพี่น้องมันจังนัวครับขันมันบ่พอหยังเฮาจังเติมลงไปไหมครับจะเฮาจะเฝ้าให้ปลาสุกเด้อครับเด้อ ปลากึ่งสุกกึ่งบ่ทันสุกครับแล้วเฮาเอาสายบัวลงเลยครับให้ปลากับสายบัวสุกพร้อมๆกันครับแล้วก็เฮาเอาต้นหอมนะครับเป็นหัวหอมลงน้ำครับนี่มันสิฟดบุบะบุบะบุบะจังซี่ครับนี่คือสุกพร้อมกันแล้วครับบัดนี้ นี่เฮาก็ใส่ก้อนปลาสิเปียเฮาใส่ผักอีตูกับต้นหอมลงไปครับพี่น้องนี่แหละครับ มันเฮ็ดบ่ยากดอกครับพี่น้องนี่ ผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บอีสานบ้านนาครับนี่ครับแกงปลาใส่สายบัวแดงครับสไตล์บ้านๆเลยครับนี่นี่แหละครับวิถีบ้านๆครับมาเฮ็ดงานอยู่ในอาจจะเป็นเมืองกรุงหรือว่าต่างจังหวัดครับก็สิหากินสไตล์อีสานแบบนี้แหละครับเนาะคนไทยเพิ่นก็กินไปอย่างหนึ่งคนอีสานก็กินไปอย่างหนึ่งครับแต่ว่ารวมแล้วเฮาก็กินคล้ายๆกันแล้วนะครับเนาะข้าวเจ้าข้าวเหนียวครับกินได้เมิดครับพี่น้องแกงปลาใส่สายบัวมื้อนี้บ่แซ่บก็บ่รู้ว่าสิว่าจังไดแล้วล่ะครับพี่น้องมาครับมื้อนี้ ผมตักลงมาแล้วครับมื้อนี้เนาะข้าวเหนียวกันนึ่งฮ้อนๆเรียบร้อยครับพี่น้องมา